พี่น้ำเชื่อมรสหวานพูดชนะไหมครับ
ไม่ชนะพี่แพ้แล้ว แพ้แล้วอ่ะ แพ้ไปแล้ว ขอดูหน่อยนะ สี่ร้อยห้าสิบเก้าบาท เพิ่มอีกสิบเก้าเอ้ยไปเติมนี้ดีกว่าสี่ร้อยห้าสิบเพชรดีกว่าห้าสิบเก้าบาท ไปเติมไปเติมสี่ร้อยห้าสิบเพชรดีกว่านะทุกคน
Oh no, not this place again.
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
พี่ไนท์พูดทำไมคนดูน้อยวันนี้
ไม่ดู อ๋อผมรู้แล้วก็พี่ไม่กดแชร์เลยจะไม่น้อยได้ไงพี่ พี่ไม่ทันได้กดแชร์เลยแล้วบอกน้อย พี่แตง หันหลังให้พัดลมอ่ะพี่แตง ได้เสียพัดลมพี่แตง อ้าวง่วงก่อน หาปืนก่อนทุกคน เดี๋ยวปืนละ
อืม
นายมันหนึ่งคิว
อยู่
บนมี
สองคิว
ยายาย
ไหนมันอยู่ไหนอีกสองคิวแล้ว
พี่น้ำเชื่อมรสหวานพูดผมหูระเบิดเลยครับ
ผมพูดเลยครับขอโทษครับ สามคิว สี่คิวใครรัดวะ เฮ้ยใส่ ใส่กลับหัวแล้วป่ะใส่ใส่หูฟังกลับด้านแล้วป่ะเนี่ย
Double kill.
ใส่หูฟังกลับบ้านหรือเปล่า
Triple kill.
ปิดเสียงพี่แตงก่อนนะทุกคน ปิดเสียงไปก่อน ได้แต่เสียงพัดลม ไม่ได้ยินเสียงอะนี่ด่ามได้พี่แตงทำไมปิดพัดลมทำไมต้องหักทำไมไม่หาร้านพัดลมพี่แตงฮะได้ยินเสียงพัดลมเนี่ยได้ยินมันเนี่ยพูดอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเรื่องอะไร ทำไมเป็นคนอย่างนี้พี่แตงพัดลมมาไปทิ้งทิ้งได้แล้วนะ เสียงดังเหลือเกิน ทิ้งเลยทิ้งหน้าบ้านอ่ะเดี๋ยวก็มีคนไปเก็บเองแหละ เข้าใจไหมพี่แตงอ้าวไม่ตอบอีกเงียบอีกอ้าวเงียบอันนี้เนี่ยไม่ตอบล่ะทำไมถึงไม่ตอบพี่แตง ทุกคนพี่แตงไม่ตอบทุกคน ดูมันดีทุกคน ไม่ตอบเลยอ่ะมันเงียบกิ๊บเลยอ่ะ ดูดิทุกคนดูมันทำดิทุกคน ไม่ยอมตอบอะไรเลยอ่ะ เปิดเสียงมันก่อนเมื่อกี้ปิดเสียงมันอยู่ <laughs> เงียบไหมพี่แตง <laughs> เจอคน ดาวหนึ่ง ดาวสอง
Quadra kill.
ดาวสองครับพี่ ตรงนี้เก็บเก็บหมดแล้วสองตัว มันวิ่งไวมากว่ะ วิ่งไวจัดเลย กระสุนหมด กระสุนหมดอะครับทุกคน สวัสดีครับพี่ปุ๊ก อุ้ยโดนลัด กระสุนหมด กระสุนเก้งกึ๊บ อุ้ยโดนลัดเลยกระสุนไม่มีโดนลัดเฉย
Team Wipeout.
ปิดซะ
Unstoppable.
ใครโดนยิงอ่ะพี่แตง ไผ่โดนยิงอ่ะเบอร์สี่อ่ะเบอร์สี่โดนยิงอ่ะ อ่านอนทุกคน ทุกคนอยากได้ยินเสียงพัดลมไหม เบอร์สี่อยู่ไหนอ่ะทุกคน
พี่น้ำเชื่อมรสหวานพูดน่ากลัวมากครับ
อะไรนะกลัวพี่ เฮ้ยผมเจอคนทุกคนผมเจอคนข้างหน้าเห็นปะ
เนี่ยพี่พีนอยู่ไหนคนไหน
ข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลย
อัน
เก็บของก่อน เอ๊ะมันวิ่งไปไหนวะ มันน่าจะวิ่งไปข้างหน้านี่นะ
พี่น้ำเชื่อมรสหวาน พูดโอ้โห เสียงสุดน่ารักมาอีกแล้ว
เคยขึ้นน่ารักมาอีกแล้วเหรอ ที่บนบ้านอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่บนบ้านอยู่นี่ เอาหนึ่ง
Rampage.
ถ้ายินเสียงเก็บเสียงตรงไหนวะ ว่าแล้วได้ยินเสียงเก็บเสียงตัวไหนตัวนี้นะเก็บเสียงนะตัวเนี้ย
Killing spree.
มันยิงอยู่ตรงไหนอะทุกคน มันยิงอยู่ตรงไหนวะ หลังไอ้ดอบเหรอทุกคนลงหลังไอ้ดอบให้ผมหน่อย
Team Wipeout.
หลังไอ้ดอบเหรอ หรือว่าอยู่ตรงไหนอะ เอ เค ดีกว่ามั้งจังหวะนี้ เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อเจอแล้ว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 บ้านบ้าน บ้านน้ำตาล ชั้นสอง มันอยู่ไหนวะกิ้มลงข้างหลัง
Killing spree.
ปิดเสียงพี่แตงก่อน แตงพี่แตง ข้างหลังพี่แตง ไม่ทันแล้ว ทันแล้ว ข้างหลังพี่แตงอ่ะบนบ้านอ่ะพี่แตงเห็นไหม ไม่ทันแล้วพี่แตง พี่แตงชุบแบบไหนเนี่ยชุบแบบได้ปืนวะหรือว่าไม่ได้ปืนเนี่ย ลืมไปปิดเสียงพี่แตงอยู่ พี่แตงชุบแบบไหนเนี่ยแบบได้ปืนปะหรือว่าไม่ได้ปืน ฮัลโหล เอามันได้ฟังแต่เสียงพัดลม
รถ
ไฟอ่ะพี่
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เสียง
มันอยู่ที่ชุบอะพี่เบอร์สี่ยิงเลยเบอร์สี่ยิงหน่อยเห็นปะ
เสียง
ตรงไอ้วอลอะไอ้วอลขาวอะไอ้วอลขาวอะ มันจะแตกแล้ว
Killing spree.
มันแตกแล้วมันแตกแล้ว
Team wipeout.
แตกหมดแตกหมดแตกหมด เก็บของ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 แตกหมดแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงปืน เอ๊ะโหนสลิงไปดีกว่าขี้เกียจเดินนะครับผม จังหวะนี้ก็ขี้เกียจเดินขึ้นมา โหนสลิงดีกว่า ไป มุ่ง พัดลมอยู่ตรงไหนพี่แตงทำไมมันดังขึ้นเรื่อยๆอ่ะ พัดลมอยู่ด้านข้างหรือด้านหลังอ่ะ
ข้าง
ข้างทำไมไม่หันหลังอ่ะ
ข้างข้างใจอุ้ยเยอะ
เยอะเหรอตรงไหน ตรงไหนวะ
อุ้ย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 
ตรงไหนวะ ไหนพี่แตงแตงอยู่ไหนอ่ะ อ๋ออยู่บน
อยู่ตรงนี้แหละ
อยู่บนนั้นเหรอ กำลังไปเยอะเหรอ ไม่เห็นมีใครเลย ไม่เห็นมีใครเลย
อุ้ยโอ้ยตุยเย่แล้วอ่ะโอ้ยเย่ได้คิวอยู่เย่
เยอะเหรอตรงนั้นอ่ะ
ประมาณเยอะมาก
ไหนว่าผมไม่เห็นตัวมันเลย
มีประมาณสองตัวพี่
ผมไม่เห็นตัวมันเลยอ่ะ
เมื่อกี้ยิงตัวหนึ่งล้มแล้วมันก็มีอีกตัวหนึ่งมายิง
ไหนวะ ไหนมันอยู่ตรงไหนอ่ะไม่เห็นเลย
ตีเดียวกันด้วยนะตรงนั้น มีดิมเบิล
เอาไปตุยหลังมันสิ ตุยหลังมันเลย
หมูหมู
ตุยไม่พี่อ่ะตุยเลยพี่โดดมาก็ตุยหลังมันเลย
ไม่ตุยดัก
นั่นแหละมันอยู่ที่เดิมอ่ะโดดไปตุยหลังมันเลย
เว้ยจับไม่ได้แล้ว อุ้ยเบอร์สองโดนเบอร์สองโดน
ผมเจอละ
เก็บศพเดินตัวเองไม่ไหมเนี่ย
ดาวไปแล้ว
พี่น้ำเชื่อมรสหวานพูดพี่ เอ ไอ ไม่อ่านให้
พี่ไอไม่อ่านให้เหรอข้างบนอ่ะ
Killing spree.
เอ ไอ ไม่อ่านให้ เฮ้ย เฮ้ยยังมีอีก มีอีก มีอีก ข้างบนมีอีก ไหนวะเหลี่ยมไหนวะมันยิง หาไม่เจอ อ๋ออยู่ข้างบนเลยบนบ้านน้ำตาลข้างบนเลย
เอาดี
อยู่บ้านน้ำตาลข้างบน
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวอ้าว
เดี๋ยวกี่ตัวตัวเดียวมั้งใช่ปะ
อุ้ยอุ้ยอ่ะ พี่ระวัง
ไหนวะไม่เห็นตัวมัน ดาว ไม่เห็นนะไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะ หมดแล้วนะไม่มีนะ
พี่น้ำเชื่อมรสหวานพูดพี่จะชนะแล้ว
ใช่พี่เหลือสองตัว มันชุบกันมาอีกแล้ว มันเพิ่งชุบมามันเพิ่งชุบมา อยู่บนฟ้าพี่แดงอยู่บนฟ้า อยู่บนฟ้าแหละตัวนึงอ่ะดูบนฟ้ามันเพิ่งชุบมาตัวนึง
หึ อยู่บนฟ้า
เพิ่งโดดตัวนึง
ไม่เห็นเลย
หาดูตรงไหนสักที่อ่ะตัวเดียวอ่ะโดด
ไม่เห็นสักตัวเลย
ไม่รู้มันไปชุบตรงไหนมาเนี่ย
ตามพี่นัดได้
ไม่เห็นนะมันชุบจากตรงไหนวะ ตู้ชุบอยู่ตรงไหนอ่ะมันไปชุบอ่ะ
เบอร์สี่เลือดทำไมเหลือแค่นั้นน่ะ
เบอร์สี่ไม่พันยาหรอ ไม่มียาหรอเบอร์สี่
ก็จะไปฮิวย้ายนะ
นี่มันเหลือตัวเดียวแล้ว น่าจะน่าจะเหลือตัวที่เพิ่งเกิดอ่ะ ตัวเพิ่งโดดมาใหม่อ่ะเพราะตัวนั้นน่าจะตายนอกหมอกไปแล้ว เหลือตัวเดียวอ่ะ ตัวที่โดดใหม่อยู่ไหนวะ อยู่บนป้อมหรือเปล่าในป้อมเนี่ย
วิตุย
เอาตายเองเหรอ